้งใ,ใจกราบคำมัทิฐานกันนะจ๊ะอะนมมยงังมัสสะภะควะโตอุพภาคนมการังกะรอมาเามสเอนอเอสอส បាកោវតោអរហន្តោសម្មាសម្ពុទ្ធសាណ บ,บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เรรพราะบุญน,นั้น,น,น,นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญน,นั้นและกาขอให้ข้าพเจ้าข,ขอให,าขให้แจ้ง<อ><ห>

เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ผูดเที่ยงแท้พูดเทียงแท้ได้รับพยากรณ์ได้รับพยากรณ์แต่พระพุทธเจ้าแล้วแต่พระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพแห่งความอาภัพสิบแปดประการสิบแปดประการขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าลงเวนจากเวรทั้งห้าลงเวนจากเวนทั้งห้า รรป็นย,ยินดีในการรักษาศีลไม่กเกาะเกีเ่ยวในการมาคุณทั้งห้า,าพึงเว้นจากเปลือกตมดงละละละังกล่าวึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าวคือการมาคุณคือการมาคุณขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าไม่ไมไมพึงประกอบด้วยไม่พึงประกอบด้วยพิธิช่วยิธิช่วพึงประกอบด้วยพึงประกอบด้วยทิธิที่ดีงาม ไม่พึงครบมิชั่วไม่พึงครบมิชั่วพึงครบแต่บัณฑิตทุกเมื่อพึงครบแต่บัณฑิตทุกเมื่อขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณคศรัทธาคือศรัทธาสติสติหิริิริโอตปะโอตปะความเพียรความเพียรขันติและขันติพึงเป็นผู้ที่ึ เป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ศัตรูตรครอบงำไม่ได้ไม่ไมเป็นคนข่าวไม่เป็นคนข่าวคนหลงงมงายคนหลงงมงายขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายเป็นผู้ฉลาดในอุบาย ควาเสื่อมแห่ความเสื่อมและความเจริญและความเจริญเป็นผู้เฉียบแหลมเป็นผู้เฉียบแหลมในอัตและธรรมในอัตและธรขอใหญาณของข้าพเจ้าขอให้ญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่ค้องขาดเป็นไปไม่ค้องขาดในธรรมะที่ควรรู้ในธรรมะที่ควรรู้กระดุดลมพัดไปในอากาศฉะนั้นกระดุดลมพัดไปในอากาศฉะนั้นความปรารถนาใดๆความปรารถนาใดๆของข พเจ้าขอข้าพเจ้าที่เป็นกุศลขอให้สำเร็จ ขอให้สร็จโดยง่ายทุกเมื่อโดยง่ายทุกเมื่อคนที่ข้าพเจ้าคนที่ข้าพเจ้ามาแล้วทั้งปวงนี้มาแล้วทั้งปวงนี้ต้องมีแก่ข้าพเจ้าจงมีแก่ข้าพเจ้าพบทุกชชติทุกพบทุกชาติเมื่อใดเมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมเครื่องผนทุกผู้แสดงธรรมเครื่องผนเกิดขึ้นแล้วในโลกเกิดขึ้นแล้วใน เมื่อนั้นเมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสเป็นผู้ได้โอกาสการบรรลุธรรมแห่งการบรรลุธรรมขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์พึงได้ความเป็นมนุษย์ได้เพศบริสุทธิ์ได้เพศบริสุทธ์ได้บรประชาได้บรประชาผสมบทแล้วผสมบทแล้ว เป็นคนรักศีลเป็นคนรักศีลมีศีลมีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาทรงไว้ซึ่งพระศาสนาขอพระบรมศาสดาขอพระบรมศาสดาขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีการปฏิบัติทมได้เป็นผู้มีการปฏิบัติทำโดยสะดวกโดยสะดวกตรัสรู้ได้พลันตรัสรู้ได้พลันก็ทำให้แจ้งกระทำให้แจ้งซึ่งอร หัสผลอัเลอซึ่งรหัตผลอเลอรประกอบด้วยอันประกอบด้วยธรรมะธรรมะมีวิชาเป็นต้นมีวิชาเป็นต้นหากพระพุทธเจ้าหากพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้นไม่บังเกิดขึ้นแต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าแต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าเปี่ยมแล้วเต็มเปี่ยมแล้วเป็นเช่นนี้เมื่อเป็นเช่นนี้ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าได้ ยังัได้ยาเป็นเครื่องรู้เป็นเครื่องรู้เฉพาะตอนเฉพาะตอนอันสูงสุดเธออันสูงสุดเธอสัพเพสัตตาสัพเพสตัยทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นอะเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจงเป็นสุขเป็นสุขจะได้ในเรกับกันและกัน กันเลยอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยสัตสเทสัตตาสัตย์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งเส้นด้วยกันหมดทั้งเส้นอัยาปชาอัยาปชาจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจงเป็นสุขเป็นสุขเธออย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสัตตาสัตตาทั้งหลายทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งเส้น ด้วยกันบดทัานเจ้นี่ค่ะนี่ค่ะจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้มีความทุกกายทุกใจเลยอ่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยสันเสตาสันเสตาทั้งหลายทั้งหลายี่เป็นเพื่อนทุกนี่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตาย

ที่ท่านได้สวยสุขยิงยงขึ้นไปขอให้สุขยิ่งยงขึ้นไปเส,ส,สเตสตาเสัตย์สัาทั้งหลาย,ลายที่เกิดเป็นนันดัชชะ ดาเป็นชลาพุชชายที่เกิดเป็นชลาบุรุชาเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นสังเสทชะก็เป็นอปปาติกาที่เกิดเป็นโอปปาติมารับกุศลผลบุญจงมารับกุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวเธอให้ท้วนทั่วทุกตัวเธอ